พันธสัญญาใหม่ ลำดับพงศ์พระเยซูคริสต์ มัทธิวบทที่หนึ่ง หนังสือลำดับพงศ์ของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิด ผู้สืบตระกูลจากอับราฮัม อับราฮัมมีบุตรชื่ออิสอัค อิสอัคมีบุตรชื่อยาโคบ ยาโคบมีบุตรชื่อยูดาห์และพี่น้องของเขา ยูดาห์มีบุตรชื่อเปเรสกับเสราซึ่งเกิดจากนางทามา เปเรสมีบุตรชื่อเฮสโรน เฮสโรนมีบุตรชื่อราม รามมีบุตรชื่ออัมมีนาดับ อัมมีนาดับมีบุตรชื่อนาโชน นาโชนมีบุตรชื่อซัสโมน ซัสโมนมีบุตรชื่อโบอาซซึ่งเกิดจากนางราหับ โบอาซมีบุตรชื่อโอเบดซึ่งเกิดจากนางรูธ โอเบดมีบุตรชื่อเจสสี เจสสีมีบุตรชื่อดาวิดผู้เป็นกษัตริย์ ดาวิดมีบุตรชื่อซาโลมอนเกิดจากนางซึ่งแต่ก่อนเป็นภรรยาของอุริยา ซาโลมอนมีบุตรชื่อเรโหโบอัม เรโหโบอัมมีบุตรชื่ออาบิยา อาบิยามีบุตรชื่ออาสา อาสามีบุตรชื่อเยโฮซาฟัต เยโฮซาฟัตมีบุตรชื่อโยรัม โยรัมมีบุตรชื่ออุสยา อุสยามีบุตรชื่อโยธาม โยธามมีบุตรชื่ออาหัด อาหัดมีบุตรชื่อเฮเซคียา เฮเซคียามีบุตรชื่อมนัสเส มนัสเสมีบุตรชื่ออาโมน อาโมนมีบุตรชื่อโยสิยา โยสิยามีบุตรชื่อเยโคนิยาและพี่น้องของเขา เกิดเมื่อคราวต้องถูกกวาดไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน หลังจากถูกกวาดไปที่กรุงบาบิโลนแล้ว เยเยโคนิยาก็มีบุตรชื่อเชอัลทิเอล เชอัลทิเอลมีบุตรชื่อเซรุบบาเบล เซรุบบาเบลมีบุตรชื่ออาบิยุท อาบิยุทมีบุตรชื่อเอลียาคิม เอลียาคิมมีบุตรชื่ออาซอ อาซอมีบุตรชื่อสาดก สาดกมีบุตรชื่ออาคิม อาคิมมีบุตรชื่อเอลิอุด เอลิอุดมีบุตรชื่อเอเลอาซา เอเลอาซามีบุตรชื่อมัทธาน มัทธานมีบุตรชื่อยาโคบ ยาโคบมีบุตรชื่อโยเซฟผู้เป็นสามีของนางมารี พระเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ ก็ประสูติมาจากนางมารีนี้ ดังนั้นตั้งแต่อับราฮัมลงมาจนถึงดาวิด มีสิบสี่ชั่วคน และนับตั้งแต่ดาวิดลงมาจนถึงคราวถูกกวาดไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน มีสิบสี่ชั่วคน และนับตั้งแต่คราวถูกกวาดไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนจนถึงพระคริสต์มีสิบสี่ชั่วคน การประสูติของพระเยซูคริสต์ เรื่องการประสูติของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้ คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้น เดิมโยเซฟได้สู่ขอ มั่นกันไว้แล้ว ก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่า มารีมีครรภ์แล้วด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่โยเซฟคู่หมั้นของเธอเป็นคนชอบธรรม ไม่ต้องการจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอ ต้องการจะถอนมัด ถอนมั่นเสียลับๆ เมื่อโยเซฟ ยังคิดเรื่องนี้อยู่ ก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่า โยเซฟ บุตรดาวิด อย่ากลัวที่จะรับ มารีมาเป็นภรรยาของท่านเลย เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอจะให้พระกำเนิดบุตรชายแล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่าน จะทรง ช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขา ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่า นี่แน่ หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์ และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล ซึ่งแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา เมื่อโยเซฟตื่นขึ้น ก็ทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้น คือ ได้รับมารีมาเป็นภรรยา แต่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเธอ จนกว่าให้พระกุมาร กำเนิด กำเนิดพระกุมารชายแล้ว และโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู